หรือว่าเราควรจะมีชื่อจริงไหมแบบว่าน้องจีจี้
ไม่แล้วชื่อคุณต้นด้วยนัทเหมือนกัน ตอนแรกจีว่า
อ๋อเหรอ
จี้นัทอ่านัทกุลและนัท
ไม่ได้ หรือว่าเอางี้ดีกว่า
นามสกุลแล้วล่ะ
หรือว่าทุกคนเอาง่ายๆไหมเป็นจีจี้กับไอจี้
เฮ้ย
นี่
พี่น้อง
มีคำถามมาเลยนะ
นะคะ
เป็นน้องของบาสจริงหรือเปล่าคือเป็น
เออพี่บาสน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
จีจี้ค่ะ
น้องชื่อ
จีจี้ค่ะ
ชอบทำท่า
อย่างงี้อย่างงี้
ชอบทำท่า
อย่างนี้อย่างนี้
ไปน้องชื่ออะไร เอ้ยน้องใช่
ค่ะ งั้นเราก็มาให้น้องๆแนะนำตัวพร้อม catchphrase ของตัวเองกันเลยดีกว่าค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าในทำธรรมดามันน้อยไป
ธรรมดามันน้อยไป
มันต้อง exclusive กว่านี้แน่นอน
มันมี exclusive กว่านี้ครับผม
เพราะว่าเรามีจัดอีกเพลงหนึ่งมา
จัดอีกเพลงหนึ่งงั้นมาเลย
เพลงทันสมัยมาก ชื่อเพลงว่า
แจว เอาเริ่มที่น้องคนแรกเลยนะ
รู้จักกันนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะสุ่มน้องขึ้นมาเลยไม่บอกดีกว่าว่าใครเริ่มที่ใคร
เอ้ย
พี่จะสุ่มน้องขึ้นมาเรา run มั่วเลย
ใช่
เราเรา run มั่วเลย
รันมั่วเลยนะ
เออ run มั่วเลยนะไม่
เอาไม่เตรียมตัวนะ
สนใจแล้วถ้าแบบว่าถ้าไม่ฟังนี่คืออย่างนี้เลย ไม่ทันได้ซีนนะซีนเมื่อกี้คือซีนเลยนะ
โอเค
เขาเดินออกมาข้างหน้าแนะนำตัวความเคเฟนะคะ
อาจจะเอายังนะตกใจตกใจเลย
ยัง อ้าวห้าสี่
นัดกันก่อนว่าจะเอาคนไหน
นี่คนนี้คนนี้คนนี้ห้าสี่ห้าสี่สามสอง
แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อเก้าอี้แจวเรือไปซื้อเก้าอี้ขอเชิญน้องจี้
ลุกขึ้นมาแจว
อ้าวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวไปแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
อ้าวขอเชิญ
ขอเชิญน้องจีจี้
แนะนำตัว
พร้อม catchphrase ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อว่าจีจี้นะคะอ่าเดี๋ยวอายุ สิบสี่ ปีค่ะ ก็ถ้าจีจี้ยื่นมือไปให้พี่ๆทุกคนแล้วก็พี่ๆทุกคนก็ขอให้พูดว่าจีจี้นะคะ
ได้จ้ะ
แบตหมดให้เดินไปหาปลาแต่ได้ขาดความรัก ให้เดินมาหา
จีจี้
ให้เดินมาหาใครนะ
จีจี้
สวัสดีค่ะจีจี้ บี เอ็น เค โฟร์ ค่ะ
อ่าอ่าน้องจีจี้นะคะ
มา
ขอสัมภาษณ์น้องจีจี้นิดนึงครับผม
แบบลึกซึ้ง
แบบเอ้ยลึกซึ้งขนาดไหนอะ
รูขุมขน
รูขุมขนน้องกล้องเท่าไหร่คะ เส้นผมมีทั้งหมดกี่เส้นคะเนี่ย น้องตอบไม่ได้ทำยังไงดี เราเนี่ยรับรู้มาว่าน้องจีจี้เนี่ย เป็นคนบ้าๆบอๆด้วยความที่แบบมีคนชื่อเหมือนกันแล้วด้วยความ
เฮ้ย ยังไงคะ
รุ่นรุ่นพี่แบบบ้าๆบอๆน้องก็เลยเดินตามเดินตามไง
อ่า
ซึ่งไม่ถูกไม่ควรเลยอ่ะแล้วนี่ใครชื่ออะไรเราอะ
จีจี้
อ้าวน้องชื่ออะไรอะ
จีจี้
เอายังไงดีไม่ยังไงดีปกติเพื่อนในห้องชื่อเมย์เลยต้องมีเมย์สวยเมย์นี่นะต้องแบบมีเมย์หนึ่งเมย์สองนะเอายังไงจีจี้ยังไงต้องเรียกกันให้ถูกนะ
ไว้ก่อน เป็นปัญหาโลกแตกตอนนี้
จริงเหรอ
ข้ามไปก่อนให้แบบถามน้องก่อน เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ประเด็นนี้นะคะพี่ไข่ไปถามเลย
ได้ข่าวว่าน้องชอบทำอาหารด้วย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่กินได้ไหมคะ
ได้
ได้
เออลองทำอร่อย
ไปถึงแล้วไม่เคยถึงเราเลยไปถึงปุ๊บอ้าวรุ่นรุ่นสาร
อร่อยมากไง
ฉันยังไม่ได้กินเลยไงตอนนั้นอ๋ออร่อยมาก
ใช่อร่อยแล้ว เห็นมาทำรอบสองด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ชอบชอบทำอะไรคะแบบอาหาร
ชอบทำอะไร คือตอนแรกหนู
อ่ะ
หนูมีแค่นมกับชีสหนูก็เลยทำคาโบนาร่ากิน
โอ้ยเห็นวันก่อนอยู่ที่หอทำ
ใช่
อืม
ครัวคุณไข่ต้องยังไงต้อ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 งรับเลยไหม
ใช่ เราต้องมี
X X
มา guest กับ
อ่ะได้ค่ะ
ครัวคุณไข่แล้วนะคะ
เออ
เป็นฝึก skill
แล้วแล้วทำไมตรงนี้อยู่ตั้งนานไม่เชิญ เออ
น้ำใสเคยแล้ว จีจี้เคยยัง
หนูเคยไปทำอะไรหนูเคยไปหนูเคยไปไอเนี้ยปอกปอกไส้กรอกออกมาแค่นั้นแล้วก็ส่งให้คุณไข่โอ้หน้าที่ไม่แค่นั้นน่ะยังไม่ได้โชว์
ยัง
skill แม่บ้านแม่เรือนเลยแล้วงี้แบบว่าสมมติว่าแบบอะไรในอนาคตแบบว่าแฟนหนูอย่างเงี้ยเขาดูอยู่ทำไงอะแบบทำอะไรไม่ได้เลยเงี้ย
อ่าเดี๋ยวมาพร้อมกันเลยทั้งหมดเนี่ย
ไม่พี่ไม่ต้องน้อยใจ
เออ ทำไม
ในส่วนของหนูกับพี่คายอยู่เดอะสกาด้วยกันด้วยไม่ไม่มีนะเกไม่มีรับเชิญเหมือนกัน
ใช่ ไม่
เพราะว่ากลัวครัวไฟไหม้อะคะ
ไม่ไม่แปลกใจ ไม่แปลกใจเท่าไหร่
เรารู้จักกันแล้ว รู้จักน้องดีกว่า
อ่ะรู้จักน้องกันดีกว่าครับผมอ่ะอ่ะนี่นี่มีเขียนว่า มีคนเสนอว่า ให้จี้เจกับจี้เจ
จี้เจ
จีเจเหมือนแบบ
สรุปไม่มีใครได้ชื่อตัวเองเลยสักคน
แต่
ยุติธรรมมาก
จีเจนี่เหมือนแบบกินเจอ่ะ แบบเป็นมังสวิรัติอะไรอย่างงี้
ใครจี้เจใครจี้จี
จีจี
ใครจี้ใคร
แล้วทำไมคนหนึ่งไม่จีจี้ไปเลยอ่ะ ก็คือไม่ต้องมีใครชื่อ อ๋อไม่
อ๋อ
อ่า spoil ชื่อตัวเอง
หรือว่าเราควรจะมีชื่อจริงไหมแบบว่าน้องจีจี้
ไม่แล้วชื่อคุณต้นด้วยนัทเหมือนกัน ตอนแรกจีว่า
อ๋อ
อ๋อเหรอ
จี้นัทอ่าณัฐกุลและนัท
ไม่ได้ หรือว่าเอางี้ได้คุณแฟนคลับ
นัทกิตา
นามสกุลแล้วล่ะ
หรือว่าทุกคนเอาง่ายๆไหมเป็นจีจี้กับไอจี้ง่าย
คุยคุย
ง่ายสบายสบายไม่ต้องคิดมากไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะ ไม่ได้
หรือเป็นน้องจี้กับไอจี้
พี่จี้
พี่
พี่
อ๋อพี่
พี่
พี่จี้เอ้ยก็น่ารักดีนะ
จี้กับน้องจี้ เออพี่จี้น้องจี้ก็จี้พี่จี้น้องจี้ก็ได้นะพี่ว่าน่ารักดี
ได
ครอบครัวจี้จี้
แบบเออพี่จี้น้องจี้ดีกว่าน่ารักดี
ได้ อืมโอเค
พี่จี้น้องจี้อ่ะละครับผมนี่นี่นี่มีคำถามมาเลยนะเป็นน้องของบาสจริงหรือเปล่าคือเป็นคือหนูเป็นลูกวอลเล่หรือลูกหรืออะไร
เอาเป็นพี่น้องนะคะ เออพี่บาส
เป็นคนที่สองค่ะ
อ๋อเป็นคนที่สองอยู่ในตระกูลบาสก็คือเป็นลูกบอลเป็นบอลเตะเข้าโกไหมยังไงดีไม่เข้าโกด้วยอ้าว
ใช่ค่ะเตะไปจีจี้เกิดเลย
เป็นน้องของพี่บาสจริงหรือเปล่า
เป็นพี่น้องน้องสาวพี่บาสจริงๆ
แบบคลานคลานตามกันมาเลย
ค่ะ
อ๋อเหรอโอ
ไม่ต้องตามก็ได้เดี๋ยวจะอายุเท่ากัน
้
ก็เว้นสักปีสองปีอะไรอายุไม่เท่ากันนะคะ
อ๋อ โอเคโอเคคือเป็นน้องจริงๆนะคะผมเคลียร์แล้วนะ
อืม
ใช่ค่ะ
คะทุกคนก็คือเป็นน้องจริงๆเป็นน้องแท้ๆสายเลือดเดียวกันสามารถไปตรวจได้เลย ดี เอ็น เอ อ่ะโอเคค่ะอ่ะมาที่คนต่อไปเลยไหมยังไงดี
ได้
หรือเราอยากจะพูดคุยอะไรกับน้องอีกสักหนึ่งแบบไหมคะ
นี่ไงก็ให้แบบหมอน้องน้อง
มองอะไร
น้องจี้พูดถึงแบบเออนิสัยของตัวเองที่แบบว่า บอกว่าเป็นคนบ้าๆบอๆคือแบบเราชอบแบบทำอะไรงานอดิเรกอะไรอย่างงี้เหมือนทำไมถึงแบบ
คือหนูแบบเป็นคนที่ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ก็เลยเวลาอยู่กับทุกคนรุ่นสามเนี้ยก็จะชอบแกล้งเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าทุกคนก็จะจิ้มเป็นอะไรอะไรเงี้ยก็คือคนชอบชอบ
เป็นคนซนๆอะไรอย่างงี้อ่า
entertain ค่ะใช่ซนๆอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
เป็นคน energy เยอะอะไรอย่างงี้อืม
เอเนจีเยอะพอๆกันเลยนะเราสองคนยังไงดี
พี่น้องกันไง
เอาพี่จี้น้องจี้
พี่จี้น้องจี้ไง
เอ้ยโอเคได้เลยครับผม
โอเค
อ่ะ
มา
มาที่คนต่อไปเลยดีกว่านะครับผม
คนต่อไป
I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you.
จนหัวใจระเบิดหมุนวนวนไปวนรักในหัวจนฉันตลอด Heavy Rotation.